สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก กำลังพาทุกท่านเดินทางไปชมถนน อุทยานครับหรือถนนอักษะอยู่ระหว่าง พุทธมณฑลสายสามกับสายสี่ครับเดี๋ยวผมออกจากศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ แล้วเข้าสู่ถนนอุทยานมุ่งหน้าตรงไปยังถนนพุทธมณฑลสายสาม แล้วไปดูถนนซอย ศาลาธรรมศพไปออกถนนพุทธมณฑลสายสอง ไปเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีใกล้ทางไปทางบางบัวทองครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางใช้เส้นนี้เป็นการเลี่ยงรถติดถนนบรมราชชนนีขาเข้ากรุงเทพได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับออกจากตรงนี้ไปกับรถครับ เลี้ยวซ้ายไปกับรถข้างหน้าครับด้านขวามือ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราดูเส้นทางการเดินทางครับด้านซ้ายมือเป็นถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ผมขับตรงไปเดี๋ยวเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ครับมุ่งหน้าตรงไปเลยครับ ข้างหน้าด้านขวาเลี้ยวเข้าสู่พุทธมณฑล เดี๋ยวตรงไปครับตรงไปสู่ถนนเพชรเกษมไปลงใต้ได้ไป สมุทรสาครสมุทรสงครามไปมหาชัยตรงไปครับเดี๋ยวผมไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเข้าสู่ถนนอุทยาน ไปพุทธมณฑลเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนอุทยานครับหรือถนนอักษะครับมาดูความงามของถนนเส้นนี้กันครับมี รูปหงส์ คาบดวงไฟ บนเสาไฟครับ ตอนนี้ดอกคูณกำลังบานสีเหลืองเต็มต้นเลยครับดูความสวยงามไปเรื่อยๆขับตรงไปเรื่อยๆไปจนสิ้นสุดถนนอุทยานเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสามครับ ผมเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ถ้าเบี่ยงขวาไปข้างหน้าครับ ถนนพุทธมณฑลสายสามไปออกถนนเพชรเกษม ผมเบี่ยงออกซ้าย ไปทางซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้าย เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสามครับ มุ่งหน้าตรงไปเดี๋ยวขึ้นสะพานข้ามถนนบรมราชชนนีไปอีกฝั่งหนึ่ง เบี่ยงออกซ้ายไปนครชัยศรีไปนครปฐมครับ เราขับตรงขึ้นสะพาน กลับรถข้างหน้าขวามือไปถนนบรมราชชนนีเข้ากรุ รุงเทพครับ เดี๋ยวผมไปถนนซอยศาลาธรรมศพดีกว่าครับ ไปออกซ้าย ไปถนนบรมราชชนนีเมื่อกี้นี้ดูแล้ว รถเยอะครับ รถหนาแน่น เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูถนนซอยศาลาธรรมศพกันครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่สามารถเลี่ยงรถติดถนนบรมราชชนนีได้ ไปกับรถข้างหน้าครับ หัวถนน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ถ้าตรงไปไปถนนบรมราชชนนีครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตามไปเลยครับ เข้าสู่ถนนซอยศาลาธรรมศพครับ มุ่งหน้าตรงยาวเลยครับ ไปออกถนนพุทธมณฑลสายสอง ถนนเส้นนี้แต่ก่อนเพิ่งสร้างครับ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วครับ โอ้ ถนนสูงเลยครับ ตอนนี้ ไม่ค่อยมีรถ ถนนดีครับ ขับชมวิวไปเรื่อยๆครับ ถนนเส้นนี้ใช้เลี่ยงรถติดถนนบรมราชชนนีครับ ถ้ารถตรงนั้นติดมาใช้เส้นนี้ไปออกถนนพุทธมณฑลสายสอง ข้างหน้าเป็นสามแยกครับ ตัดกับถนนพุทธมณฑลสายสอง ผมเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเป็นทางตันครับ เป็น สุดถนนพุทธมณฑลสายสอง เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสอง มุ่งหน้าตรงไปครับ ตรงไปออกถนนบรมราชชนนี ถ้าขึ้นสะพานข้ามถนนบรมราชชนนีไปออกนู่นเลยครับ ไปออกถนนเพชรเกษม ด้านขวาเป็นตลาดนัดครับ ตลาดนัดใหญ่ ของกินเยอะ ผมขับตรงไปแล้วเบี่ยงออกซ้ายครับ ไปถนนบรมราชชนนี ตรงไปถนนเพชรเกษม เลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้าไปออกถนนกาญจนาภิเษกครับ เดี๋ยวผมตรงไปไปออกถนนบรมราชชนนี ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถนนบรมราชชนนี ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อย มังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ